เธอถ่ายอะไร เขาไปกินข้าวมาไปหาเพื่อนมาถ่ายอะไร โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเธอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับบูมอิ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้อิมมีเรื่องจะมาบ่นกับทุกคนค่ะ คือเป็นอย่างนี้ทุกคนคือกับพี่ทีมนะคะ ออกรถใหม่ก็เป็นรถบ้านปกตินี่แหละ แล้วทีเนี้ยคือได้รถใหม่แล้วใช่ไหมพี่ทีมอ่ะออกไปแทบจะทุกวันนะทุกคน ไม่รู้ออกไปไหนบอกว่าเออออกไปขับรถเล่นมั่งอย่างนี้อย่างนี้มั่งก็ชวนอิมอยู่นะ แต่ว่าอิมไม่ไปคือแบบมันเหนื่อยไงคือวันก่อนอ่ะอิมเคยบ่นพี่ทีมไปแล้วนะรอบหนึ่งเคยแบบบ่นลงในเฟซเลยทุกคนเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยอันนี้นะทุกคนคือสามอันนี้คือสามวันที่แล้วนะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ทุกคนดูนะคะ บอกคือออกไปเที่ยวกลางคืนดึกๆดื่นๆอ่ะคือออกไปแทบจะทุกวันคือแบบไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วอ่ะทุกคนแล้วทีเนี้ยวันวันที่พี่โพสลงเฟซนะคะวันนั้นก็คือดีเมอร์ก็ไปด้วยนะคือดีเมอร์มานอนบ้านแล้วใช่ไหมคือดีเมอร์มานอนบ้านใช่ไหมก็คือออกไปเที่ยวกันสองคนเมื่อคืนซึ่งอิมไม่รู้ว่าไปเที่ยวไหนกันนะคะพออิมถามก็บอกว่าเออออกไปขับรถเล่นเฉยๆประมาณตั้งแต่แบบตั้งแต่สี่ห้าทุ่มนะกลับมาประมาณตีสองตีสามอะทุกคนที่แรกอะเห็นบอกว่าเออไปแป๊บเดียวคือแบบแค่ขับรถขึ้นไปบนทางด่วนอย่างนั้นนี้นะคะแต่ว่าหายไปประมาณสี่ห้าชั่วโมงแต่ละวันอะคือวันนี้นะคะอิมจะมาถ่ายทุกคนดูเลยว่าพี่ทีมออกไปไหนมานะคะเนี่ยแล้วตอนนี้คือออกไปตั้งนานแล้วออกออกไปได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ก็คือไม่อยู่แล้วเดี๋ยวอิ่มนะจะรอพี่ทีมกลับมาก่อนนะคะทุกคนซึ่งคงจะรออีกประมาณไม่ถึงสองก็สามชั่วโมงอะทุกคนเดี๋ยวโทรตามดีกว่า
หรอ
ฮัลโหลกลับตอนไหน
เขาแวะกินข้าวอยู่เดี๋ยวเขากลับ
กี่โมง
หรือว่ากลับแล้วเนี่ยไปหาเพื่อนมา
อีกกี่ชั่วโมง
เอ่อประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะประมาณเอ่อห้าทุ่มอ่ะเดี๋ยวกลับ
ห้าทุ่มเหรอ
เอาไหมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเกิน
มันบ้านเราถนนโล่ง
ถ้าเกิดว่าเกินนั้นนะ
อะไรเธอที่เขาเขาก็ออกตั้งหลายวันเธอมาบ่นอะไรเนี่ยปกติไม่เห็นบ่น
พี่ออกพี่ออกไปตั้งนานแล้วนะ งั้นอิ่มจะไม่บ่นแล้ว
โอ้เขาก็ไม่ได้บอกอะไรอย่างนั้นเธอจะโมโหอะไรตีเขาแวะกินข้าวเฉยๆเขาไปหาเพื่อนมา
พี่ออกไปกี่วันละ
เอามีรถแล้วให้เขาออกมึงสิเขาเพิ่งได้รถมาเนี่ย
เกินไปแล้วนะ
หมดเตงเตงจะโมโหที่ทำไมที่รักเธอนะก็ชวนเธอเธอไม่ไปอ่ะ
เราจะออกไปทำไมมันกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นไม่เอา
เอากลางดื่นดื่นแถวบ้านเรารถมันโล่งมันไม่มีรถอ่ะพี่แค่อยากแวะเฉยๆไม่ตรงไหน
สาบานว่าไปแว้นอย่างเดียวแล้ววันนั้นที่เข้าไปกับดีมอะ ไปถึงไหน
ดีมพาพี่ไปเที่ยวเฉยๆขับรถเล่นขับรถเล่นที่ข้าวสารเฉยๆ
เข้าสาร
ใช่แต่ตอนนี้ดีมไม่อยู่ไงพี่ก็ไปแถวนี้แหละพี่ไม่ได้ไปไหนไปหาเพื่อน
พี่ออกไปแทบจะทุกวันแล้วนะพี่ทีมไม่รู้อะกลับมาก็คุยกัน
โอ้อะไรเธอเออแค่นิดเดียวปะเอาอะไรของเธอเนี่ย
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ จะรอถ่ายอีกทีตอนพี่ทีมกลับมาแล้วกันมา ทุกคนคะตอนนี้ก็เป็นเวลา เห็นไหม ห้าทุ่มสามสิบหกแล้วนะพี่ทีมบอกจะกลับมาอีกภายในครึ่งชั่วโมงนะตอนนี้มันจะเกือบชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงบ้านเลยทุกคนอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย คือออกไปข้างนอกแล้วแบบตั้งนานเลยอะกว่าจะกลับมา คือตอนนี้คือโทรไปก็ไม่รับด้วยนะทุกคน เหนื่อยจริงๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามารอต่อไปนะว่าพี่ทีมจะกลับมาตอนไหนนะคะบอกเลยว่ากลับมานี่เดือดแน่นอนเอลิส ทุกคนมีอะไรจะให้ดูด้วย ลิศมารอพ่อใช่ไหมหนูมารอพ่อใช่ไหม มานอนดูตลอดเลยนะลิศอะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มห้าทุ่มห้าสิบแล้วนะคะยังไม่กลับมาอีกโทรตามก่อน
ฮัลโหลเธออะไร
จะกลับมาหรือยัง
เดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ย
เตงบอกเตงจะมากลับมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะอีกชั่วโมงนึงเลยนะจะเที่ยงคืนแล้วนะเตง
แล้วเนี่ยเขาจะถึงบ้านแล้วเธอเขาอยู่ซอยนั้นหน้าปากซอยแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวเรามารอจัดการวิธีกันดีกว่าเอาค้อนไหมหรือเอาไม้กวาดดีลิสเห็นบอกอยู่ในซอยหมู่บ้านนะทุกคนเรามาดูกันนะออกมารอพ่อใช่ปะ เฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย มาแล้วทุกคนแหมคุณชายตัวดีกว่าจะกลับมา
ไม่ถ่ายอะไร เขาไปกินข้าวมาไปหาเพื่อนมาถ่ายอะไรโอ้เตงจ๋ารถมันติดไฟแดงเพียบเลยในบ้านเรา อะไรที่ไปกินข้าวมาไปหาเพื่อนมาด้วย
สารภาพมาว่าไปไหน
กินข้าวมากินข้าวตรงเนี้ย
ตรงนี้อะตรงไหน
หน้าปากซอย
ปากซอยบ้านพี่เหรอ
เธออย่าอยู่กับเขาดิ
ไม่เขาจะคุย
ปากซอยตรงนี้
ปากซอยบ้านพี่เหรอออกไปสามชั่วโมง
เอาให้พี่ไปไหนอะพี่ขับรถเล่นแถวเนี้ย
แล้วขับอะไรสามชั่วโมง
ก็ไปขับหา
แถวนี้มันไม่ใช่สามชั่วโมงแล้วพี่ทีมันเข้าไปในตัวกรุงเทพแล้ว
เออพี่ไปหาเพื่อนพี่มาพี่จะไปไหน
แล้วก็แค่นั้นแล้วพี่ทำไมต้องพูดแบบพูดให้มันเป็นเรื่องเล็กด้วยทั้งที่พี่ออกไปแทบจะทุกวันอะ
เอาก็พี่ก็ออกไปเที่ยวพี่เผินรถไงพี่ก็ขับรถพี่เล่นตอนแรกพี่ก็ถามเธอแล้วเธอจะมากินข้าวพี่ไหมเธอไม่ไป
ออกไปกลางดึกๆถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาพี่ทีม
พี่ขับยี่สิบ
ยี่สิบบานพี่เหรอ
เอาก็พี่ขับช้าอยู่แล้วเธอก็รู้
ยังเก้าหกอยู่ว่าขับช้า
อะไรของเธอพี่ทำอะไรผิด
อิ่มรู้นะพี่ขับเร็ว
ก็พี่ออกไปแซตามปกติของพี่
ก็มันเกิดถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาพี่ทีมี
รถมันไม่ม พี่ก็แค่ไปหาเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนเองเธอโหดีกันนะเธอมาพี่นวดให้เดี๋ยว มามา หิวข้าวไหมเดี๋ยวพาไป
ไม่
ทำไมอ่ะ
ออกไปแล้วนี่ตั้งสี่ห้าวันเนี่ยออกไปทุกวันอยู่แล้วนี่
โหเธอ อย่าโกรธนะจ๊ะ
จากนี้นะพี่ไม่ต้องออกไป
เอาไม่ออกได้ยังไงพี่ออกไปหาเล่นของพี่ปกติ
ก็ตั้งแต่มีรถนี่คือแบบ
อุ๊ย เธอตีเขาทำไม
ให้เขากระทืบเต็งไหม
โอ้แค่แค่เรื่องนิดเดียวปะ
เรื่องนิดเดียวพี่ยังจะพูดเดี๋ยวเรื่องนิดเดียวพี่ออกไปตั้งห้าวันอะฮะ
พี่แค่ไปเล่นเฉยๆถ่ายคลิปอะไรเนี่ยเธอ
แล้วขับรถเร็วด้วย ขายคลิปประจานไง
จานอะไรเขาแค่ไปเที่ยวเล่นเขาไม่ได้ไปไหนสักหน่อยเธอก็รู้นี่พี่จะไม่ออกไปไหนไกลๆแล้วครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ไปเตงก็ต้องไม่ไปพูดมา
ถ้าเกิดเธอ <laughs> ถ้าเกิดเธอไม่ไปเขาก็ไม่ไปเขาร้องอย่าตีเขาโอเคป่ะ
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
เธอเธออย่าตีเขาเธอเธอเลิกตีเขาสักคลิปได้ป่ะเขาขอร้องเถอะ
มันน่าตีไหมมันน่าตีไหม
คนดูไม่อยากเห็นเขาโดนตีเธอเธอตีเขาคนดูไม่ชอบ
เตงออกไปเที่ยวเมื่อกี้ตั้งสามสี่ชั่วโมง
เธอมีรถมันก็ต้องเที่ยวป่ะมีรถบ้านเธอไม่เที่ยว
ก็ไม่ใช่ทุกวันแบบนี้ไหมถ้าเกิดอิ่มไปเที่ยวมั่งอ่ะพี่ไม่ต้องออกไปนะอิ่มจะไป
ไม่ได้เธอมาเที่ยวไม่ได้เธอเป็นผู้หญิง
แล้วผู้หญิงมันเที่ยวไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เธอไปเธอเป็นผู้หญิงเธอออกไปข้างนอกเดี๋ยวเจอเจอผู้ชายลวนลามเขาไปได้ใครจะมาลวนลามเขา
แล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาแล้วไม่คิดถึงเรื่องนี้บ้างเลยเหรอ
โอ้โหพี่ขับพี่ขับช้ารถไม่มี
ยังก็อยู่ว่าพี่ขับช้าฮะพี่ขับช้าพี่พี่
<laughs> โอ้เธอเธออย่าตีเขาดีเขาเจ็บ
พี่สาบานไหมพี่สาบานไหมพี่ขับช้าสาบานไหม
โอ้เจ็บโอ้ดีดึงหูดึงผมพี่พี่เจ็บ
ไม่ บอกว่าสาบานไหม
สาบานก็ได้
ยังจะกล้าสาบานอีกเหรอ
เอ้ยเธอต้องการอะไรเธอมาถ่ายเดี๋ยวพี่อ่ะพี่ไม่มีสมาธิแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่จะยอมรับความจริง
เอายอมรับก็ได้อะ
ขับรถเร็วใช่ไหม
ครับก็ขับร้อยสี่
ร้อยสี่เอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ เธอจะจะทำเขาก็เจ็บ
ร้อยสี่เองบ้านพี่เหรอเขาใช้คำว่าเองอะร้อยสี่สิบอะฮะเหนื่อยละเหนื่อยตั้งกล้องละ
โอ้ย เธอจะตั้งกล้องเพื่อ คุยกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องใช้กำลังเลยเธอเธอปิดคลิปได้แล้วเขาไม่ตลกด้วยนะ
ก็คิดว่าอิ่มตลกเหรอ
เอาเธอ
คิดว่าอิ่มตลกเหรอ
จะทำกับเขาแบบนี้ก็ควรเขาไม่หนีเที่ยวแล้วเขาจะอยู่บ้านเราจะเป็นพ่อบ้านเธออย่าดุดีหน้าตาก็สวยดุจังเลย เธอก็อย่าตีเขาได้ป่ะอย่าตีเขาต่อหน้ากล้องได้ป่ะเขาอายหมดแล้วเนี่ยไม่เอาพี่ล้อเล่นโอ้พี่พี่ไม่หนีเที่ยวแล้วพี่อยู่บ้าน
บอกว่าจะกลับมาตั้งแต่กี่โมงห้าทุ่มนี่เที่ยงคืนเพิ่งถึง
เธอรถมันติด
แต่ว่าขับออกไปรถมันโล่งพอกลับมารถติดซะงั้น
ก็นั่นแหละก็รถมันติดแถวหน้าแฟชั่น
ไปทำอะไรตั้งแฟชั่น
เขาก็ไปเรื่อยอ่ะเธอเขาไป
ก็นั่นแหละเนี่ยเจ๊หมูไปแค่แถวนี้แล้วสรุปพี่เต็งพูดเรื่องจริงอะไรบ้างวะเนี่ยฮะจริงเรื่องไหน
เธอ ก็จะโม้เธอทำไมอ่ะเธอ
แล้วเรื่องไหนเดี๋ยวบอกว่ารถติดเดี๋ยวบอกว่ารถไม่ติดถึงออกไป
เว้ยปิดได้แล้วเธอคลิปเลยยี่สิบ
เต็งพูดความจริงมาก่อนไม่งั้นอิ่มจะลองตีกว่าเดิม
เธอ
ถ้าเกิดพูดความจริง
เขาบอกไปหมดแล้วเธอจะเอายังไงวะเออเออเขาไม่ไหวแล้วนะเธอก็หาเรื่องมาด่าเขาได้ทุกวันนะมันเป็นอะไร
ก็เตงทำเรื่องมันไม่หนักให้ตกต่อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเธอเธอก็ตีเขาทุกได้ทุกคลิปเลยเนาะเขาก็ไม่เข้าใจ
แล้วจะทำแล้วทำให้อิ่มไม่ไหวเอ้ยอิ่มโมโห พอ
เธอคนดู dislike แน่นอนพี่บอกเลยคลิปนะ
หัวร้อน